ไปลูกปะกลับบ้านเราปะ
โอ้ย
ไอ้ตาตาไฟ
ตื่นยายซีบางหันน้ำตาแตกเลยลูกไป
เอ อ
มาลูกปะ
ไอ้หล่าแม่
ปะค่ะกลับบ้าน
ไอ้ตา
ไปไปนอนค่ะเดี๋ยวนอนหอมตื่น
เออเอ้ยศพศพ
มาค่ะลูก
ว่าศพศพ ใจนึงก็อยากไปใจนึงก็ไม่อยากไป
กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวอุ้มไปหาเจซีอีกเด้
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักสุกูสุกคนนะครับผมพอๆกับบ่าวนอนนา ชาแนลนะครับเนาะ เมื่อนี้เปิดคลิปเป็นรอบที่สองแล้วนะครับเนาะเมื่อนี้ก็อยู่ของแพ็คของพอดีไปอาบน้ำอาบทามาเรียบร้อยนะครับซ้ำอนุมัติมันบ่ทันหลายๆบันไดนะครับเนาะเดี๋ยวก็สิเข้าอนุมัติต่อก็อันนี้ก็เป็นสุดอายุเนาะครับเนาะอายุเพิ่นก็สิมาแต่งหน้าแต่งตาอยู่นี่มื้อนี้ นี่ครับก็สิเป็นของเพิ่นกะจังไดกะรอบสองเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งคือเก่าครับผมไปถืออกถือใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวนอนนา ชาแนล นะครับผม กด Subscribe เข้ามาหลายๆนะครับผมเดี๋ยวสีทายทอดบรรยากาศให้มันถึงพริกถึงขิงแล้วก็ถือใจพี่น้องสุกูสุกคนนะครับเนาะไปยาวกันต่อกับรอบที่ยี่สิบสี่มื้อนี้ รับรองหนาเวทีนี่ที่เต้นนี่กุ๊บเลยพี่น้องเต้นเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี บักหลายคนฝากมา ไป บรรยากาศการ เตรียมงานเตรียมโตรครับ อันนี้ก็สิเป็น ยังช็อป ในตะไล เอส เอฟ Shop นี่มีความตัวนะ ช็อปนี่ครับ บ้านในห้องเฮาสตูเฮาก็สิกลายเป็นจังซี่ไปแล้ว อืม นี่ก็จัด จาน จานหน่อยเลียนหน้าเลียนหลัง อุตส่าห์เคลียร์ต้นไม้ออกมือเช้าเลยญาติบ่มีพื้นที่เต้น เพื่อกระเทยอยากตีลังกา <laughs> คนนี้บัดมือเช้านะ
ย้อนที่เป็นเปลว
เออ ผู้บรรทายกล่องกันง่ายนำแหล้ว อืม บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดเพื่อเจ้าของนี่แหละ โต๊ะก็สิข้างกันพอดีเนาะก็สิได้อยู่ตั้งได้อยู่ บรรยากาศพี่น้องเพิ่นก็เตรียมที่เตรียมทางไป เรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้บ่ายสาม เว้นว่างจากอนุมัติจักหน่อยก็จัง ถ่ายบรรยากาศรอบๆสู่พี่สู่น้องเบิ่ง อันนี้ก็เป็นชุดเนาะครับเนาะ ชุดของ แม่นแดนเซอร์บ่แดนเซอร์หรือว่านี่ บ่ฮู้ว่าเป็นแดนเซอร์หรืออันนี้บ่
อยากนอน ตื่นบ่เคยตื่นเช้าเที่ยง ถ้าแต่ดิอนุมัติตามมันก็ไอ้ไอ้บ้ามาเช้าเลยนะ ต้องหกโมงเลยนะ
ไอ้ ว่ามันไอ้ ตื่นแต่ว่าแต่ว่าใครอยู่งวดนี้บ่ ไอ้เจ็ดแปดร้อยขึ้นจั่งซั้นนะก็มันก็อยู่ไปเรื่อยๆเลย
เมื่อคืนนี่ผมนอนตีสี่ผมนั่งนั่งนั่งเรื่อยมันตื่นเช้าซื่อๆว่าซั่นก็สิอัง เออนี่แต่ว่าตื่นเช้ากันซื่อๆเช้านี่
แต่ว่าใครอยู่ใครอยู่
ว่าซั่นนี่อังแล้ว
เออ นี่คนต้นไม้ออกไปเช้านี่ยามมันเคลียร์พื้นที่เต็นท์
โอ้
<laughs> เห็นบ่
เออคืออยู่
เห็นบ่
คืออยู่
อันนี้เฮ็ดเพื่อเจ้าของเลย
อ่าสีเมาติ
<laughs> บ่มี เพื่อเพิ่นตีลังกาอย่างเนี้ยนะ อือหือ รถนี่ลุยกับมาครับรถนี่ลุย รถนี่ลุย บรรยากาศ เออห้องนี้เป็นโล่งๆเว้ยเขาไปอ่านในคอมเมนต์คอมเมนต์ล่ะ
โอ้เขาเขาเพื่อนลงได้ใส่
ก็ YouTube นั่นล่ะ
เบิ่งไปเบิ่ง
เออยังเข้าไปเมม <laughs> เข้าไปเบิ่ง
ว่าแล้วลิงยิงมันคือหยัง
<laughs> บรรยากาศแต่งหน้าแต่งตา เอาฟังฝุ่นคือแต่งไว้แล้วไว้แต่ทาง
มาก่อน
<laughs>
เคฟค่าแต่ปั่นจักรยาน
หาลางคนหาลางคนติดยางติดคิวอยู่พุ่น
จักโมงเหรอคุณ
บ่ายสี่สี่โมง
โอ้แม่
เอ้า
ไว้หา
ไอ้ ไอ้ทีมกล้องเพิ่นขึ้นมาช้าแต่มื้อนี้วะ
มันตาม
ทันได้สอด
อันนี้ไอ้จุนยืนอยู่หน้าต่าง
สิ
แนมไปเห็นเลย
ไอเบ็ดแล้วว่าเราเราว่าเจอกันข้างหน้าแบบ
คือนานตั้งแท้
เออเดี๋ยวเอาไปเอาของมาให้เรากัน
บรรยากาศ
ทำไมใส่เสื้อบักผู้ไทยหมดทุกคนเลย
เจซี่มายังประมาณ
เอาตัวสิมาเต้น
โอ้ย
ไอ้จ้าจ้าไฟ
ตื่นยายซีว่าหันน้ำตาแตกเลยลูกข่อย
ไอ้หล่าแม่
พรุ่งนี้ค่อยมาหากันนะ
ไอ้ตา เออเอ้ยศพศพ ว่าศพศพ ใจนึงก็อยากไปใจนึงก็ว่าอยากไป
เดี๋ยวอุ้มไปหาเจซีอีกเด้
มากมายใช่อันนี้แค่น้ำจิ้ม
ครับ
เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อย
เป็นงานโชว์
แม่นะเอาเดี๋ยวให้พี่ ให้เราไปเปลี่ยนชุดซะแบบที่มันหอดมันเอา
เอาเอาเอามันหุ่น
แต่สมไว้นั่นล่ะ สมไว้นั่นล่ะแม่สีจันทร์ไอ้โอ้แม่บอพันไอ้สีจันทร์
พี่น้อง เจ้าว่าจะไหนทุกมือนี่พวกมันนี่สวยขึ้นสวยขึ้นแม่บอกเจ้าองค์แน่
เบิ่งอยู่
เจ้าไปอยู่เหลือแต่ว่าแต่หีขั้วอยู่หันหลัง
เห็นอยู่ติดตามอยู่ ติดตามอยู่ติดตามตลอด
ฉันน่ะสวยขึ้นทุกวันทุกวันใช่แล้วเพราะว่าฉันกิน
คนติดตามไหน
เด็กใช่ไหม ไม่อยากจะกินนะเด็กทุกวันนี้
ทำไมอ่ะ
กินนิ้วตัวเอง
เอา ไอ้ฟังนี่คือว่าซ้อมคือฟังพุ่นฟังฟังพุ่นคือยังซ้อมเอาซ้อมเอาอยู่
ไปไปไปเปลี่ยนชุดไปไป
เดี๋ยวพบกันในรอบต่อไปครับ
ก็ฝากผลงานเพลงนี้ให้สำหรับพี่สีนะคะพี่สีขอผลงานเพลงนี้มา
ครับ
กับผลงานเพลงทุกครั้งบักโควิดค่ะ
ผลงานเพลงที่เข้ากับยุคปัจจุบันนี้นะครับผมและเวลานี้เลยนะฮะ
แล้วเด็กเยี่ยมเลยนะ เจแอนเจแอน